มะม่วงสวนมะม่วง
โอ้น้าลงมาจะอยู่แถบนี้มันจะมีหลงอยู่
สวนเบื้องของใครครับ
ของตะเบิดเรามาขโมยตะเบิด
นี่ครับเจ้าของ นี่คือเจ้าของสวนนะครับ
เราไม่ได้ขโมยเรามาปล้น
<laughs>
เรามาปล้นเราเตรียมถุงมาแล้ว
พอเหรอสวนเขาใหญ่มากเลยนะ
มาให้ดูถุงด้วยกี่ใบ
มันจะมีก็ไม่ค่อยมี
นี่ครับโอ้โหบรรยากาศ
ต้องรอรุ่นใหม่รุ่นนี้ก็ประมาณ กุมภา
กุมภานี้เหรอ
อืม
อืม
กุมภานี้จะได้เอารถมาเอง
กุมภาเสร็จก็ไปเมษา
กุมภาและเมษา
เออ
แล้วเรามา
เมษาสงกรานต์ มาปล้นเราต้องมาก่อนก่อนเขาส่ง
มีน้ำ
ไม่มี
ลูกลูกเห็นลูกหลงเนี่ย
มีลูกหลงเลย
ระเบิด เฮ้ยด้วยเห็นแล้วเห็นแล้วลูกหลง
แล้วนกเป็ดน้ำเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ไหน
ไม่
บ้านสามลูกเก็บยับแล้วนะ
ลูกไหน
เก็บไปแล้ว
มันสุกแล้วนะ
อ่าที่ระเบิดเรียกอ่ะ
นี่ครับหนึ่งลูก
นี่หนึ่งลูก อันนี้หลงแล้วนะ